ประเทศไทยนั้นจะได้รับการฉีดวัคซีน AstraZeneca นั้น
Alexandra Mackenzie, Deputy Ambassador, the British Embassy on the stage.
มีไหมในช่วงเดือนสอง
ทานฝ่ายปฏิสัมพันธ์บริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัด
เดือนข้างหน้านี้ มันก็มีความคืบหน้าซึ่งน่าพึงพอใจในมุมของการเดินหน้าผลิตวัคซีนของสยามไบโอไซเอนซ์
ท่านรุ่งโรจน์ รังสิโยภาสกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน
เจมส์ทึกซึ่งเป็นประธานบริษัท AstraZeneca ประเทศไทยเนี่ย
ท่านวิทัศน์ ราชวัฒน์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด
เขาระบุถึงความคืบหน้าของการผลิตวัคซีนของ AstraZeneca ในประเทศไทยจากโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์
วัคซีนโควิด สิบเก้าโดยการจองล่วงหน้า
ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเมื่อตัวอย่างวัคซีนของ AstraZeneca ที่ผลิตในไทยโดยสยามไบโอไซเอนซ์
ขณะเดียวกันนี้ค่ะทางด้านหลัง ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเชิญทุกท่านลงนามณบัดนี้ค่ะ
ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบ คุณภาพจากห้อง
May I now invite Mister James Teague
ปฏิบัติการวิเคราะห์ ของ AstraZeneca ทั้งในยุโรปและสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว
to sign the agreement.
แสดงให้เห็นถึงความพร้อม
และในโอกาสนี้นะคะ
ของทางบริษัทของเขาที่จะส่งมอบวัคซีนป้องกันโควิด
ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกัน
สิบเก้า ชุดแรกกับรัฐบาลไทยในเร็วๆนี้
เรียบร้อยนะคะ และในโอกาส
วัคซีน AstraZeneca ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยทั้งในกระบวนการผลิต
ค่ะ
และจัดส่งโดยมีการตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพวัคซีน
ขอบพระคุณ ผู้เกียรติทุกท่านเดี๋ยวเชิญลงด้านล่างข้างล่างได้เลยค่ะ
ในแต่ละรุ่นการผลิตรวมกันมากกว่า หกสิบ ครั้ง นับตั้งแต่เริ่มกระบวนการผลิตไปจนถึงการฉีดวัคซีนและมีการประกันคุณภาพอย่างครบถ้วนทุกขั้นตอน ผู้บริหารของ AstraZeneca ประเทศไทยเขาก็ยังยืนยันด้วยนะครับว่า AstraZeneca ยังทำงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานด้านสาธารณสุขในไทย เช่น อย.และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเพื่อตรวจสอบและควบคุมคุณภาพวัคซีนให้ตรงตามมาตรฐานและข้อกำหนดของไทยโดยเป้าหมายของ AstraZeneca คือการส่งมอบวัคซีนที่มีมาตรฐานคุณภาพ และความปลอดภัยให้กับรัฐบาลไทยโดยเร็วที่สุด บริษัทเขาบอกว่าเขาตระหนักดีถึงความกังวลใจและคำถามต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความปลอดภัยและความพร้อมในการจัดหาวัคซีนเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวไทยและประชากรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้สามารถต่อสู้กับวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เลวร้ายนี้ เขาบอกว่าเขามีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจตามปณิธาน ของบริษัทในการนำความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์มาใช้ทำประโยชน์เพื่อสังคมโดยไม่หวังผลกำไรนะฮะ ก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นข่าวดีเกี่ยวกับ AstraZeneca มันก็มีไม่ใช่แค่กรณีของเมืองไทยแต่ว่าในกรณีของเยอรมันเนี่ย ถ้าคุณติดตามข่าวนี้เนี่ยในกรณีของเยอรมัน ทางหน่วยงานซึ่งรับผิดชอบการฉีดวัคซีนที่ประเทศเยอรมนีเขาก็ ชี้แจงได้ว่าตอนนี้แพทย์สามารถฉีดวัคซีน AstraZeneca หรือที่ใช้ชื่อว่า Vaxzevria เนี่ยในเยอรมันได้โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงการจัดลำดับความสำคัญและมีอิสระในการวินิจฉัยว่าจะลดระยะเวลารับวัคซีนโดสที่สองจากเดิมเนี่ยผ่านไปสิบสองสัปดาห์หรือสามเดือนเนี่ยนะให้เหลือเพียงแค่สี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของแพทย์สามารถตัดสินเองได้ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยทางการเยอรมันเขาก็ ปรับปรับให้เป็นไปตามเงื่อนไขใหม่ก็คือการฉีดวัคซีน AstraZeneca เนี่ยสำหรับถ้าอายุต่ำกว่าหกสิบปีก็ฉีดได้เช่นเดียวกัน นะฮะคือภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลังจากที่เขาตรวจสอบดูแล้วเรื่องของการเป็นผลข้างเคียงก็พบได้ยาก ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้หญิงถ้าอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี ภายใน สอง สัปดาห์หลังจากการฉีดวัคซีน แต่ว่าที่เกิดขึ้นมัน มันก็น้อยนะมันก็น้อยน้อยในแบบที่ถือว่า คุ้มค่ากับความเสี่ยงซึ่งมี เมื่อดูถึงอาการไม่พึงประสงค์หลังจากการรับภูมิคุ้มกันแล้วคุ้มค่ากับความเสี่ยง เพราะว่าปริมาณมันน้อยมากอย่างที่ทางหน่วยงานกรมควบคุมโรค เขาได้เคยชี้แจงก่อนหน้านี้ มันมีความปลอดภัยมากเพียงพอที่จะฉีด แต่ว่าประเด็นซึ่งถ้ามานั่งลองคิดดูเนี่ยเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ AstraZeneca ที่ คนมีคำถามอยู่ณเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องของโรคลิ่มเลือดอุดตันแล้วนะฮะ สิ่งที่มีการพูดคุยกันถ้าคุณดูกระแสในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย มันกลับมากลายมาเป็นคำถามที่ว่าตกลงแล้วถ้าฉีด AstraZeneca เนี่ย ศักยภาพในการป้องกันจากการติด ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ สองพันสิบเก้า เนี่ย สายพันธุ์อินเดียเนี่ยสายพันธุ์อินเดียซึ่งมีอย่างน้อยเท่าที่เรารู้จักกันเนี่ยก่อนหน้านี้ที่หมอยงได้เคยอธิบายไว้เนี่ย สามสายพันธุ์แล้วก็สายพันธุ์เบงกอลด้วยทั้งหมดสี่หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ย สายพันธุ์อินเดียเนี่ยถ้าเจอ AstraZeneca เนี่ย AstraZeneca เนี่ยเอาได้อยู่หมัดไหม อันนี้เป็นคำถามซึ่งยังไม่มีคำตอบเราไม่ได้พูดถึงสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือสายพันธุ์อังกฤษ Kent Variant นะฮะเราไม่ได้พูดถึง บี จุดหนึ่ง จุดหนึ่ง จุดสามห้าหนึ่ง ก็คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้เราไม่ได้พูดถึงสายพันธุ์อังกฤษ บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด เราไม่ได้พูดถึงแม้กระทั่งสายพันธุ์บราซิล ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เจอแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราพูดถึงสายพันธุ์อินเดียซึ่งมันดูร้ายกาจเหลือเกิน ในเวลาเห็นภาพการระบาดที่ประเทศอินเดียเนี่ยคำถามก็คือว่า AstraZeneca เนี่ยสู้กับสายพันธุ์อินเดียได้ไหม และถ้าได้เนี่ยมันป้องกันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ คำถามนี้ยังไม่มีคำตอบและคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมเชื่อได้เลยว่าคนไทยที่ต่อคิวกันฉีด AstraZeneca เนี่ยอยากจะได้คำตอบ